เออสบายดีเด้อปีใหม่เด้อ
สบายดีพี่น้องโอ้ยเปิดขึ้นมาก็เห็นพ่อกับแม่นั่งเรียนอยู่พี่น้องเอ้ยสบายด
จ้าจ้าจ้า
ี
ลูกเพิ่นไปนำมาส่งมาพี่น้องเอ้ย
เอ
เออ
อ
ลูกสาวไปนำมื้อเช้า
แม่นลูกน่ะทั้งพ่อแม่ที่อยู่ไสก็บ่ลืมดอกบุญคุณน่ะเนาะ
แม่น
ความฮักความแพงพ่อแม่ลูกวะอยู่ไสก็คือเก่า
ดีๆเดี๋ยวจะจื้อบ่รู้บ่จื้อ
ฮักแพงกันคือเก่าหั้นแหละ
<laughs> ลูกจะบ่จื้อ เห็นกันกับแม่สิบ่ถามกันซ้ำบาด
อ่า
ต้องถามกันคือเก่าเนาะ
<laughs> อืม
ใช่สมมุติว่าเจ้าไปอยู่พุ่นเจ้าก็ยังกินหักกินแพงอยู่บ่ความคิดฮอดคิดถึงยังมีอยู่บ่
มีหั้นแหล้ว
เออบ่แม่นว่าสิหักจะแพงแต่ลูกได้
เออ
โอ้ยขอโทษหลายๆพี่น้อง
แพงกันอยู่บ่กับยายเคยทุกข์เคยยากมานำกันเนาะ
แม่นหั้นแหละ
ก็คิดเห็นอยู่ดอกกันว่ากัน
ยายเด้จ้ะ
ตอนเพิ่นไปนอนโรงหมอเฮาไปซอยยาให้เพิ่นให้
ยายฮะ โอ้ย ยายก็เท่าคืดเลยยายหามันหึงแหละ
<laughs>
ยายหาเท่าคืดแล้วยายหามันหึงแล้ว
แม่น
ใครก็เคยคืดคือกันหาแล้ว
อืม
มันหึงมันนานเลยยายก็ลืมไปแล
เฮาก็ว่าอัน้
ว
แม่น
มีแต่ว่าเห็นมากก็
เมียผู้นั้น
ถือเป็นพี่เป็นน้องคือเก่า
เอาเงินให้ 500,000มาซอยค่าสุขยาผู้นี้
แม่นก็ธรรมดาเนาะ ไปกับ
มาซอยค่าสุขยาผู้นี้ผู้นี้พัดน้ำตาออกมีหยังก็
แม่น
อย่าป้าอย่าทิ่มลูกได้เบิ่งแยงกันโอ้ยบ่เป็นหยัง่ว่ะเออ
แม น
เราน้อยใจเรายันเราบ่ด
พ่อีลูกบ่ได้ได้
โอ้ตอนเราป่วยนะ
เออเราป่วยไปนอน
เออย่านว่าบ่เห็นเราแล้วก็น่ะเนาะ
โรงพยาบาลเราเลยน้อยใจ
ย่านว่าเพิ่นบ่อยู่แล้วพ่อก็บ่มาใกล้อะนะ
คนบ้านป่ากะลักมายามค่ำๆพี่น้องเอ้ย
<laughs>
แนมเบิ่งก็จะลงผมซี่พุดซี่พี่
อา <chuckles>
ผมดอกผมแดงแนมเบิ่งไผนอหน้ากั้งโกงเบิ่งไผ
ว่ามื้อนี้แหละคนเขาเจ้าแบบยิ้มแค่นี้แหละเขาเจ้าลง
เออ
น่ะ
เขาแบบไพ่แบบว่า
ผมซี่พุ่นซี่พี่ไผสิบ่ลงนอกมาแต่เก่ามันเรียบร้อย
คิดว่าลมเย็นมาแต่ใจว่าติ
อา
มามื้อนี้บ่คือแปลกว่ามาเล่นสงก่รานต์
แม น
เออ
เล่นสงกรานต์แวะมาเลย
คนหนึ่งกับผมสีทองคนหนึ่งกับผมสีไปพุ่นไปพี่แนมเบิ่งก็คือเด็กน้อยนี่ก็ลงเลยพี่น้อง
อืม
ลงแล้ววะ
อืม
บ่ลงแต่ชะนีป่าคนเดียวเด้อพี่น้อง <laughs> ชะนีป่าแต่บ่งามคือหมู่นะเด้อ
ครบทีมพี่น้องเอ้ย
อนุรักษ์อนุรักษ์ อนุรักษ์ดั้งเดิม
ไม่จบขับหัวกันเด้อ
พากันกินหยังกันน่ะ
ก่ายขึ้นไปเฮ็ดหยังก็ใหม่นี่
คือบ่เอาลงมายายใหม่
ยังบ่แล้วยังโบกคาน
อืม
น้องแพรวมาแต่เฮิงแล้วบ่น้องแพรวน่ะ
ก่อนก่อน
เลือดแล้วนะ
ฮะ
เอาเข้ามาโลดเอาเข้ามาโลดโลดฮะ
น้องแพรมา2-3 วันแล้ว
คล้ายๆแบบ
อืม
ผู้ชายนะทรงผู้ชาย
อืม
เนาะ
กระโปรงบ่เคยใส่ถามมาเอาบ่สุดโกโกวาเอาว่ะคันเอาแบบ
<chuckles>
เป็นส่งคันเป็นกระโปรงบ่ซื้อมาก็ได้
เออ
คันเป็น
อืม
อันเดียวกันเลยอันเดียวกันเลย
กระโปรงบ่ คันเป็นกระโปรงนะบ่ซื้อมาก็ได้บ่ต้องซื้อมาซื้อมาก็บ่นุ่ง
คนในเฮือนเฮาน่ะ มันบ่ได้อยาก
อืม
ส่งผู้หญิงมายังบ่อยากนุ่ง
เพิ่นแบบ ผู้ชายนะผู้หญิงหาวๆ
อืม
เป็นผู้หญิงหาวๆบ่หวาน
เออ
โกโกวา
เตะบาน
โกโกวาน่ะบ่เอาว่ะ
อืม
ยิ่งมักทุนโอ้ยอันเดียวกันเลยเนาะกับน้องกีกี้
อ่ะก
อัน็นี้ร้านบ่ต่อ
อันน้องแพ้น่ะเพิ่นสิบ่เอาดอกเมียพี่น้องเพิ่นสิบ่เอาดอกผัวบ่เพิ่นสิเอาเมีย
<laughs>
อันคาดองเพิ่นน่ะเพิ่นจะเอา50 ล้านเพิ่นว่าเอามาให้แม่น่ะ
อ่ะ
คาดองนอกน่ะ30
โอ้ย
ล้านก็พอว่ะของเอื้อยน่ะ50
อ
ล้าน
ืม
อืม
โอ้จ้า
แม่นเพิ่นสิเอาเมียบ่
บ่เพิ่นงามแน่เด้น้องก็สิคือกันนั่นอยากใหญ่
<laughs>
ตา
หน้าตา
ตีเพลตอยู่ดิ
บ่หน้าตาสิคือกันกับเอื้อย
ให้ เก่ง
อืม
ยายคือว่าได้ยินข่าวว่าไปขุดจิหล่อบ่
ไปหาแล้ว
ยายยังได้อยู่บ่ยายจิหลอด
ป้าคือบ่ส่วนบ่
ห้อยก็ได้เองเลยเนาะ
เลิกบ่เพียงพี่บ่
คือหลักไป
โอ้ยโอ้ยไปเพียงผู้ยายได้ชามโตเมื่อ
เขาอันค่าน้อง
อ่า
คือได้หลายแท้บ่เทิงงานจิหล่อเทิงหน่อไม้
ยาย
เออ
อันเพียงพี่นะเจ้าสิได้สามโตหนึ่งบ่
เทิงหอยไปเอาอยู่ในไส
ไหวยายเก่าไปผู้เดียวพระเจ้าประทันเขาเมื่อยคุดกิโลเลยค่ะห้าวหน่อไม้นะวะ
อืมหน่อไม้ก็หลายเนาะ
เมื่อยเอาหน่อไม้แล้วก็เอามันแซงเมื่อยเอามันแซงก็เอาอัน
ไปบ่ยอมบอกเลย
เอาหอย
มื้อใดสิไปอีกก็โทรแจ๊บไปเด้อ
เฮาเห็นในคลิปมาอยากกินจิหล่อมีแต่ตัวใหญ่ๆ
ยินบ่ยายมื้อใดสิไปนั่นไปกินข้าวป่าข้าวโคกน้ำว่า
ป้าคือได้เ
เออไปเลยนะ
อืม
งินหลายแท้เนาะแต่แขน
เมื่อเลยได้บอกเขายัง
โอ้ยได้เงินหลายได้มื้อนี้ฮะเพราะว่ามี
นี่นะ
ลูกสาวลูกเคยมาชมมา
คือเขาจะสิเมื่อเขาไปเฮ็ดเวียกให้อันน่ะก่อน
อืม
อืม
อ๋อมื้อนี้
สาวลูกเคย
พูด
กัน
มาส่ง
เราเมื่อแล้ว
ดี
มา
เอาปานใดหอยหัดสิ
เรา
อืม
กินปานใดเพิ่นมาโลดสิไปเอามาให้
อืมหลายบ่ยาย
หอยกับพี่อันหน่วยเหลืองๆอันจะคืออัน
วงบ่ได้ได้
น้ำผึ้งนี่ก็มีบ่อึด
อันหน่อไม้ได้
อื
เอามัน
ยาย
ม
กินได้ซั่นบ่
คือมีแต่หน่อใหญ่ๆ
ได้แล้ว
เฮาบ่เคยกินเฮาก็บ่อยากกินได้สีเหลืองค่ะ
โอ้ย หน่อไม้หักก็มีแถวน่ะหามันออกแล้ว
อื
อ
ยายอุ้ยก็
ม
ืม
จมหาอยู่โอ้ยชูน่ะบ่มาว่ะคันเขาเจ้ามานี่หน่อย
โอ้ยว่าอยากกินต้มหน่อไม้เด้ว่ะ
เออ
เห็นซุเพิ่นไปอะนะ
โอ้ย ข่อยก็ได้เต็มผูกได้มือน่ะ
โอ้
ข่อยไปผู้เดียวข่อยห้อยข่อยก็ย่านบ่ทันเขาก็กาคุดที่
เฮือนแคมทาง
จะไปคนเดียวเจ้านะมื้อน่ะ
รอ อันไปกับชุมยายอุ้ยและเฮาผัดไปผู้เดียวชุมยายอุ้ยผัดไปกับ
อืม
ผัวกับเมีย
เออเอ้าคือไห้นั่นน่ะนะ
อารมณ์เสีย
ห้องกิ๊กๆเขาโลดโอ
เออ
เสียแหละอารมณ์เสียแล้ว
้
หายคือเจ็บแต่แท้
อืม
อันนั้นห้อยเอาไผเอามันก็ย่านบ่ทันเขาเลยเนาะยายก็ผัดเฒ่าแน่
<laughs>
คุดที่รอได้เออเช้าเบิ่งเออได้หลายแล้วก็ไปหาหน่อไม้บัดนี้
คือสิ
โอ้ยจิโร่น่ะโตใหญ่ส่ำใดเลยเดี๋ยวนี้
อืม
ใหญ่แล้วชำนี่ก้อยนี่
คือสิกระจุกกระจุยเนาะยายมื้อน่ะเนาะ
รอ โตปีกก็ยังมี
ก้นขาวแล้ว ขาวแล้วก้น
ขาวแล้ว
มันขาวเลยอยาก
ห้วย
อืม
มาซั่นดอก
ยายก็คุดตาตีตาลอกเลยยานบ่ทันเขา
อืม
อันเจ้ากาดูเพียงใดความเลิก
ยานเขามา โอ้ยขุด5 บาทมันก็ถึงเลยแม่กิ๊กไม่เลิก
ลายบ่ควายมันน่ะ
เว้าละ 5 บาทเลยเทิงเว้าอีหลีนี่ยาย
มีอยู่ โอ้ 5-6 บาทนี่ก็ถึง
ลายมันมีปานนั้นบ่เดี๋ยวนี้ของในเฮือนบ่มีสิซื้อของมา
เดี๋ยวสิ
โอ้จุกข่อยคุดใจคู่ได้จุกข่อยบ่ได้คุดใจของคือเจ้าได้
โอ้ เอ อ
ตีนมันกุดมันโตน้อย มันยังบ่เป็นปีกจุกข่อยคุดเป็นคู่
อืม
เอาถ้วยตีนคุณ
คุดแล้วใส่พ่อ
มันบ่แยกเห็น
อืม
จุบออกมาเลยก็ใส่ทิพลงน้ำ
เราใส่ขี้พ่อ
เออทิพลงน้ำพ่องาม
เราพูดนะ เราเลือกเอาแบบงาม
เออสิเอาผู้น้อยมาดอก
หล่อนะ
งาม
สิมาสู่ซะดอก
เอาก็ได้เอามาใส่อยู่พี่มันได้สิแซ่บใส่ไวแท้
มือใดสิไปสิให้ตายโทรหา
โทรนะเด้อแล้วปีใหม่ดีได้
เออเออเออไปโลด
อืม
สิมาก็ว่าต้นกล้าเด้อสิมาก็สาวเสือแดง
เออ สิพาไปดอก
เฮาสิพาสาวเสือแดงมานำ
อันห้อยหักอะเอา เขาเรียกก็พอแล้วสับที่เจ้ามาอยู่เต้นกระตาอะไรหอยก็ได้
อื ม
หอยอะไรได้หอยทรายได้มีบ่
อืม
มีหอยชายหอยกระปุกมันขัวก็มี
อืม
อืม
มาโลดมาโลด
อืม
ชุมาสิพาไป
อืม
หน่อไม้หักก็อยากได้ก็หาเอาเลยเนาะ
อืม
กอมันบ่อึด
โอ้ยน่ะไม่น่ะบ่ปานใดเลยสิได้แต่ที่โลนั่นแหละ
เออเอาโลด
พอบ้านเฮายังกล้วยได้น้อยหนึ่ง
แม่นเลยทางชุเจ้ามันยังหาก็เกิดแล้วทางชุเฮามันยัง
เออ ยังน้อยอีหลี
ปีกแล้วก็มี ฝนตกดูแห้งปีกไว้
อืม
มื้อน่ะตายเอาเฮ็ดมาพากันแกงเฮ็ดกับแม่นางแพร
โอ้
แถวเฮ็ดมาให้แม่ใหญ่จื้นผากมานะ
เออถามว่าตายเฮ็ดเนี่ย
อืม
เฮ็ดนางจักว่ะเฮ็ดนางกิโลดว่ะ
ต้มขนาดนึ่งแล้วแล้วแหละยามมันแตกเด้คารามาแบบเป็นดอกหั้นเด้
อืม
แต่มันหมุนเนาะมันอันบาน
แม่น เออ
อืม มามื้อนี้มาค่ำเลยเนาะ
แม่นผ้าเลยโอ้ย
งมเมิดงมค่ำ
มาค่ำจนบ่จื้อกันเลย
จนบ่จืดเลยแต่ปกติจะ
จนมาจื้อกาโกไผเนาะอะนะว่าแต่หัวไผอะนะโอ้ยว่า
อี
แต่ว่าบ่แม่น
ตาตีเพนแลนเพนแลนมาเดียว
เออ จะหน่อยตายก็ว่าตาตีแพ้เล่นแพ้เล่นมาเลยผูกว่ะ
เฮ้ยหัวเนาะ
<laughs>
ว่าเลยนะยายว่าเพิ่นจิหล่อนะครับปวดจากไปแห้งอยู่เดียว
เออเด้ ไปโลดแต่กินอ่างแม่อันเนยอีกเลยเนาะ
เฮา เฮา เฮาสิถือหมักเสียมมาเฮ็ดด่างแถวป่าก็ได้เหรอวะ
อืม
ได้บ่อึดดอกไม้ฮะ
เออพอสิอยากถือเพลินเพลินเนาะ
เอาแถวพี่เลยดำเสียมหาเฮ็ดให้ดอก
เออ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 
อืม
สิถือหมากมันมา
เออเออ
อืมอืมอืม
บ่อึดดอกมันไม้อีฮะไม้อยู่ทางภูหาโอ้ยตัดเอากกน้ำกกมันหักก็ได้
อืม
อืม
เอาตาย
<laughs>
จุ่มน่ะ
แม่นจักหน่อยก็เมื่อแล้วมาแวะ
มาแวะ มาแวะเยี่ยมยามถามข่าวเจ้าหน่อยบาลิ่งสิลืมสนี่ได้
มาธุระเนาะ พาพ่อน้องแก้มบุ๋มมาหาหมอนี่แหล้วก็เลยมาแวะเพิ่น
บ่แวะ บ่แวะแล้วเจ้าหน่อยก็สิลืมสนี่ได้
ก็บ่ได้ตั้งใจว่าสิมาดอกพี่น้องเอ้ย
ใกล้สิลืมแล้วตีหึงแหละ
มาหาหมอ
มาแล้วก็คลินิกก็ปิดเบิดเลย
<laughs> คลินิกก็ปิดเบิด
ทีนี้บ่เปิด
แม่นและปีใหม่พี่น้องเอ้ย
เขาเจ้าก็เลยปีใหม่หั้นแหละเนาะ
แม่นเขาเจ้าลิ้นปีใหม่ หมอเพิ่นก็พักผ่อนลิ้นปีใหม่แหล้วเนาะสิอยู่แต่กับคนป่วยคนโซ่เนาะ <laughs> แม่นพักผ่อนสมองเพิ่น
เพิ่นก็เมื่อยเนาะ
โนบอลิงบอลิงนะ นี่นะ หัวขาดเลยนะ
จะแม่นเบิดไว้คัก
ยังล้าง
บ่าวตายว่าสิย่างเป็ดไว้ถ่าว่าซั่นมาแล้วบ่เห็นฮอดหน้า
เปิดหา
เอ้ย อยู่น้องนัดมาเนาะ
ขี้ตัวคักบ่าวตาย
ขี้ตัว มาแล้วบ่เห็นฮอดหน้าพี่น้องเอ้ย
แม่
เพิ่นไป
ตัวสายหล่อเนาะ
เพิ่นไปหาหมู่เพิ่น
สายหล่อแฮงมาแล้วติผมแดงๆ ก็มัดซี่ๆ พุ่นซี่พี่
โอ้ มันถามมา มันก็
เด็กน้อยอีแหละว่าไวลง
มันบอกว่าอยากกินก็กินได้
ไปแม่ผู้เฒ่าบ่ยาย
เออ
ว่าอันคนมานำกันสองสามคนนี่บ่ลงแต่ชะนี้ป่า นี่ป่าเหมือนเดิม แม่กิ๊กให้คือผู้เด็กเนาะ
ตายแล้ว ขอบคุณหลายๆ ยายค่ะเยอะ
เอ้า ข้อยก็ว่าผู้ใดแต่อันน่ะว่าคือไปลงอยู่ไกล
อันนี้ได้
แต่ได้จักเดือนแหละ
6 เดือนกับ 15 มื้อ
ไปสิถาม
ให้
น้อยเนาะ เพิ่นก็นี่
อะไรพี่น้อง คลิปนี้เฮาก็สิได้มาพาจากไปเลย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่น้องแก้มบุ๋มแหน่เด้อ
สบายดีพี่น้อง
อืม